สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับมหายุทธ์หลินตงของเรานั่นเองและวันนี้จะเป็นตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับและสำหรับใครที่รู้สึกว่าตอนมันไม่ตรงกันเพราะอ่านจากเว็บแปลไทยมามันจะตรงกับของผมตอนราวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบสอง ประมาณนี้นะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฮะแคว้นหลินหยุนอย่างนั้นหรอ ทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อได้ยินว่ากันว่าผู้นำของพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากขุมกำลังระดับนิพพานมากนักและความแข็งแกร่งของพวกเขา แทบจะเทียบได้กับแคว้นระดับสูงบางแคว้นคงไม่ใช่เรื่องดีหากจะหาเรื่องพวกเขาเย้พี่หลินจือมาช่วยข้าแล้ว สหายน้อยผู้นี้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าเจ้าไหซาจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่ชื่อจินมู่นั่นที่เป็นคนบงการเรื่องทั้งหมด ตอนนี้เจ้าก็ได้ฆ่ามันเพื่อระบายความโกรธไปแล้ว ฮือฮือท่านจินมู่ฮือฮือ ฮือฮือลูกพี่จิน หนวกหูน่ารำคาญกลับไปร้องไห้ฮือที่แขนของพวกแกนู่นไป อย่ามาโวกเวกโวยวายรบกวนลูกพี่ใหญ่ของพวกเรานะโว้ย ตอนนี้เจ้าน่าจะคลายความโกรธลงได้แล้วล่ะนะเพราะงั้นเรื่องนี้ก็ปล่อยไว้เพียงเท่านี้เถอะตกลงไหม นี่มันเป็นไปได้ยังไงผู้นำแคว้นหลิงหยุนเจรจาสงบศึกเนี่ยนะ ในเมื่อแคว้นหลิงหยุนอุตส่าห์ออกหน้าถึงเพียงนี้แน่นอนว่าข้าคงไม่กล้าปฏิเสธเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นข้าก็จะจบแค่นี้แล้วกันล่ะนะข้าจะทำเป็นลืมมันไปซะแต่ข้าขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะหากมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีกคงไม่ต้องให้บอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูเหมือนว่าเขาจะพูดเป็นนัยๆว่า หากเกิดเรื่องเช่นนี้อีกเขาจะไม่ให้อภัยเจ้าไหซาอีกเป็นครั้งที่สองน้อยหลินตงไอ้สารเลวเอ้ยมันกล้าพูดจาข่มขู่ข้าต่อหน้าคนหมู่มากขนาดนี้เลยเหรอถ้าไม่ใช่เพราะมันแข็งแกร่งจนน่าทึ่งแล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะไม่เกรงกลัวพลังของแคว้นหลินหยุนของข้าเลย จองหองนักนะแกแคว้นหลินหยุนของพวกเราจัดว่าเป็นอันดับต้นๆในเมืองหยางเฉินนี้ปกติแล้วพี่ใหญ่ไม่ใช่คนที่จะเจรจาให้เสียเวลาเลยซะด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นใครจากแคว้นไหนพี่ใหญ่ล้วนไม่เคยไว้หน้าแต่ทำไมไอเด็กเวรนั่นถึงดูไม่ไว้หน้าพวกเราได้ถึงขนาดนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าช่างเป็นการแสดงที่น่าชมเสียนี่กะไรหลิงจือดูเหมือนว่าชื่อเสียงของเจ้าก็ไม่เท่าไรเลยนี่วานั่นมันหลิวหยวนผู้นำแคว้นต้าหยวนนี่ไม่คิดเลยว่าชายผู้นั้นจะมาที่นี่กับเขาด้วยหลิวหยวนเจ้าเองก็มากับเขาด้วยงั้นเหรอ ยังไงก็เถอะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าเจ้าจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์อันใดกับตัวข้าอยู่แล้วคำพูดที่มันไม่ก่อประโยชน์อันใดเจ้าพูดให้มันน้อยๆลงหน่อยก็ดีนะฮึไอเด็กเวรนั่นมันมีดีอะไรทำไมพี่ใหญ่ถึงได้ทำดีกับมันด้วย ใช่แล้วแหละแคว้นลินหยุนของเราอุตส่าห์ออกหน้าถึงขนาดนี้ ไม่เพียงแต่มันไม่กล่าวขอโทษเท่านั้น แต่มันยังกล้าแสดงท่าทีเหมือนกับว่ามันไม่เกรงกลัวพวกเราอีก ความแข็งแกร่งของเจ้าเด็กนั่นอยู่เพียงแค่ขั้นสำแดงเดชขั้นสูงสุดเท่านั้น แต่เขากลับสามารถสังหารผู้แข็งแกร่งระดับครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนิพพานอย่างกินมู่ได้ แล้วพวกเจ้าสามารถทำได้หรือไม่ แล้วยังเผชิญหน้ากับการไล่ล่าของสัตว์อสูรครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนิพพานห้าตน กระโจนเข้าไปยังกระแสสัตว์อสูรไปทั่วทั้งหุบเขา ถ้าเป็นพวกเจ้าพวกเจ้าสามารถทำได้หรือเปล่า เรื่องพวกนั้นใครจะกล้าไปทำล่ะ พี่ใหญ่แต่มันก็ไม่พอที่จะให้ไอ้เด็กนั่นมีท่าทีจองหองต่อหน้าท่านอยู่ดี คนอย่างเจ้านั่นทำเรื่องพวกนั้นได้ แน่นอนว่าจะต้องมีอะไรรับรองผลที่ตามมาเป็นแน่ แล้วมันสามารถอธิบายได้สองประการคือ ประการแรก เจ้านั่นมันโง่เง่า ส่วนประการที่สอง เจ้านั่นมันมีไพ่ตายซ่อนเอาไว้ที่จะทำให้มันไม่กลัวข้าหรือแม้กระทั่งกลัวแคว้นลินหยุนของพวกเรา ใช่แล้วละประการแรกนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ก็คงจะเป็นอย่างประการที่สอง แต่ว่าเจ้าเด็กนั่นดูยังไงก็รู้ว่ามาจากแคว้นระดับล่าง แล้วมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง มันมีไพ่ตายที่น่ากลัวมากพอที่จะไม่กลัวพวกเราได้ยังไง ฮ่าฮ่าสหายน้อย เจ้าทำให้ข้าประทับใจจริงๆ ข้าลินหยวนผู้นำแห่งแคว้นต้าหยวน ข้าลินตง เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้กองกำลังหลักทั้งสองเริ่มเผชิญหน้ากับลินตง อย่างตรงไปตรงมาหลิวหยวนเลือกที่จะผูกมิตรกับลินตงหลิวหยวนพูดคุยกับลินตงอยู่พักหนึ่งก่อนที่เขาจะขอตัวกลับไปยังที่พำนักของตน เช้าวันต่อมา ผู้คนมากมายจากทั่วทุกมุมของหุบเขาต่างเดินทางพาดผ่านซอกเขามุ่งหน้าเข้าไปยังส่วนลึกของหุบเขาเลยเหยียน น้องลินตงด้วยความเร็วของพวกเราไม่แน่ว่าช่วงบ่ายพวกเราอาจจะถึงที่หมายแล้ว อีอีมีน้องลินตงร่วมเดินทางกับเราด้วยมีแต่คนมองเลยแฮะฮ่าฮ่า ระหว่างเดินทางลินตงเหลือบมองไปข้างหลังเป็นระยะระยะเขามักจะรู้สึกได้เสมอว่ามีขุมกำลังที่มีอำนาจมากมายหลบซ่อนอยู่ในเงามืด การเดินทางไปยังส่วนลึกของหุบเขาเลยเหยียนในครั้งนี้คงไม่ราบรื่นนัก หลังจากการได้พบกันกับกลุ่มคนปริศนาเมื่อคืน เสี่ยวเตียว เจ้าสังเกตเห็นอะไรไหม คนพวกนี้เป็นใครกันถึงได้มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ มีระดับครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนิพพานอยู่หลายคน นี่ก็คงจะเป็นแคว้นระดับสูงที่มาที่นี่เพราะต้องการชิงเอากุญแจปริศนาโบราณนั่น แคว้นระดับสูงอย่างนั้นหรอ ในเมื่อเป็นแคว้นระดับสูง ก็น่าจะมีขุมพลังระดับนิพพานอยู่ด้วยงั้นสิ คนผู้นี้มีกลิ่นอายที่ค่อนข้างเบาบางที่สุด แต่ไม่ได้เป็นคนที่อ่อนด้อยที่สุด ดูมีความลึกลับเป็นอย่างมาก ภายใต้กลิ่นอายที่ดูลึกลับนั้นแฝงไปด้วยกระแสพลังที่หนักแน่นอย่างมาก ทัศนวิสัยไม่เลวเลย คาดไม่ถึงว่าคืนนี้ลินตงจะได้เจอกับผู้แข็งแกร่งระดับนิพพานจริงๆ นี่มันภาพมายาอย่างนั้นหรอ เออ ไม่ใช่ว่าเขาเจอพวกเราแล้วหรอกนะ มันก็ไม่ควรจะเป็นไปได้ เอาเถอะ ยังไงเราก็ไม่ควรตรวจสอบอะไรต่อไปแล้วไปกันเถอะ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ในเมืองหยางเฉินมีแคว้นระดับกลางค่อนข้างมาก แต่ไม่มีแคว้นระดับสูงอยู่เลยจริงๆ และตอนนี้ผู้คนในเมืองหยางเฉินต่างกระจายอำนาจเป็นกลุ่มก้อนของพวกตนเอง มุ่งหน้าสู่ส่วนลึกของหุบเขาเลยเหยียน ถ้าหากเจอกับแคว้นระดับสูงแล้วก็เกรงว่าจะถูกทำลายได้โดยง่าย ด้วยสถานการณ์เช่นนี้การที่จะได้รับมาซึ่งสมบัติทั้งสองนั้น นี่คือทั้งหมดที่ต้องเผชิญ ทำไมมันดูยุ่งยากจังฟะ พี่ใหญ่พวกเราพบร่องรอยของแคว้นเฉวียนปิงแล้วขอรับ พวกมันมาถึงกันแล้วงั้นหรือ ใช่แล้วดูเหมือนว่าพวกมันจะคอยซุ่มดูพวกเราตั้งแต่แรกแล้วด้วย สมบัติหายากในคราวก่อน พวกเราถูกบีบบังคับให้ต้องแบ่งพวกมัน คิดแล้วมันน่าโมโหจริงๆ พี่ใหญ่ท่านต้องการจะหยุดพวกมันก่อนหรือเปล่า ไม่ละ อีกเดี๋ยวในหุบเขาเลยเหยียนจะต้องเกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ขึ้นแน่ แม้ว่าผู้คนในเมืองหยางเฉินจะกระจัดกระจายกันอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ยังพอมีพลังการต่อสู้อยู่บ้าง ลำพังแค่กำลังของพวกเราคงรับมือได้ไม่ง่าย ถึงเวลานั้นข้าจะต้องอาศัยกำลังของแคว้นเฉวียนปิงเข้าร่วมด้วย ในบรรดาพวกคนในเมืองหยางเฉินเกรงว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่จะต้องระวังตัวเป็นพิเศษ นั่นก็คือหลิงจือและหลิวหยวน ส่วนคนอื่นๆนั้นก็แค่พวกอ่อนปวกเปียกเท่านั้น ยังไงซะการไม่ประมาทย่อมเป็นเรื่องที่ดีที่สุด บางทีอาจจะมีจอมยุทธที่ทรงพลังแอบซุกซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มพวกมันก็ได้ใครจะรู้ รีบเดินทางไปเถอะ ใช้เส้นทางอื่นให้ไปถึงหุบเขาเลยเหยียนก่อนพวกมันจะไปถึงให้ได้ ฟุบ ช่างน่าสนใจจริงๆ คิดไม่ถึงเลยว่าสถานที่เช่นนี้จะมีกุญแจปริศนาโบราณปรากฏขึ้นจริงๆด้วย เอาละพวกเรามุ่งหน้าเข้าสู่หุบเขาเลยเหยียนกันเลย พวกเราค่อยตามหลังไปนะ อืม พวกเราไปกัน นั่นมันอะไรกัน เออ เกิดอะไรขึ้น มีการซุ่มโจมตี เป็นลำแสงที่แฝงไปด้วยพลังไอเย็นที่น่าสะพรึงกลัวมาก ความเสียหายมากมายถึงขนาดนี้เชียว โชคดีจริงๆที่พวกเราอยู่หลังท้าย ข้าอยากรู้ว่าเป็นจอมยุทธจากที่ไหน ขวางทางพวกเราอยู่ ช่วยแสดงตัวออกมาด้วย เล่นซะผมข้าเสียทรงหมดเลย พวกเจ้ามาจากไหนก็เชิญกลับไปทางนั้นแต่โดยดีซะเถอะ เพราะที่นี่มันไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า ฮะ ระดับนิพพาน น่ากลัวมาก ก็แค่ระดับนิพพานมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียว สหายท่านนี้เป็นใครมาจากที่ไหน หุบเขาเลยเหยียนแห่งนี้มีเจ้าของตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พวกเราชาวหยางเฉินกว่าจะเข้ามาถึงที่นี่ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ท่านทำเช่นนี้มันจะไม่ง่ายเกินไปหน่อยเหรอ ยังไงข้าก็เคยมาจากแคว้นระดับสูงมาก่อน ยังไงข้าก็มีศักดิ์ศรีอยู่พอตัวเหมือนกันล่ะนะ ข้ามาจากแคว้นเฉวียนปิง ฮวาเฟิง เจ้าน่าจะเคยได้ยินนะ แคว้นเฉวียงปิงอย่างนั้นหรอ โชคไม่ดีเอาซะเลย ดันมาพบกับแคว้นระดับสูงเอาซะได้ ความหวังที่จะได้สมบัติติดไม้ติดมือกลับไปดูเหมือนว่าคงจะต้องออกไปมือเปล่า หากว่ามีจอมยุทธระดับนิพพานอยู่ที่นี่แบบนี้นะ นี่ไม่น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ข้าเจอเมื่อคืน ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะซ่อนขุมพลังที่แข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยเลยสินะ ดูเหมือนว่าจะมีขุมพลังที่ทรงพลังไม่น้อยที่มาที่นี่เพื่อชิงกุญแจโบราณปริศนานั่น เจ้าคือหลิวหยวนจากแคว้นต้าหยวนอย่างนั้นหรือ ถ้าหากเจ้าเข้าเข้าสู่ขอบเขตนิพพานแล้ว ก็พอจะตกลงกับข้าได้อยู่บ้างแล้วนะ อีกอย่างนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเจ้าเข้ามาที่นี่ กฎของที่แห่งนี้แน่นอนว่าพวกเจ้าน่าจะรู้อยู่แก่ใจดี สมบัติมีค่าเหล่านี้มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นถึงจะคู่ควรแก่การได้รับมันไป ช่างเป็นการพูดกดดันได้ดีซะจริงๆ ดูเหมือนว่าพวกเราจะหมดหวังแล้วสินะฮวาเฟิง แม้ว่าเจ้าจะมีแคว้นระดับสูงหนุนหลังอยู่ แต่ถ้าหากพวกเราเมืองหยางเฉินร่วมพลังกันละก็คงไม่ง่ายที่พวกเจ้าจะรับมือ ชุบ จบเฮแล้วมีขุมกำลังระดับครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนิพพานมากกว่าสิบคน พวกเราทำอะไรไม่ได้หรอก ถ้ารวมพลังกันงั้นหรอ มันก็คงจะแข็งแกร่งมากพอที่จะต่อสู้กับศัตรูได้เพียงระยะเวลาสั้นเท่านั้นล่ะนะ เฮ้อ คนพวกนี้ช่างมีความคิดที่ตื้นเขินซะจริงๆ ทุกคนแน่นอนว่าแคว้นระดับสูงนั้นทรงพลังมาก แต่หยางเฉินเรากว่าจะฝ่าฟันมาได้ถึงขนาดนี้มันไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ ตลอดการเดินทางพวกเราต้องสูญเสียพวกพ้องไปตั้งไม่รู้กี่คน เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าจุดมุ่งหมายของพวกเราอยู่ตรงหน้านี้แล้ว พวกเราจะยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้หรอ พวกเจ้าล้วนเป็นอัจฉริยะจากแขนของตัวเองทั้งสิ้น เส้นทางของจอมยุทธมันต้องใช้ใจและความกล้าไม่ใช่หรือไง ถ้ามัวแต่อ่อนแออยู่แบบนี้ชั่วชีวิตนี้ก็ไม่มีวันที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้หรอกนะ คาดไม่ถึงเลยว่าหลิวหยวนจะสามารถใช้คำพูดปลุกฟื้นความฮึกเหิมของพวกนี้ได้ถึงเพียงนี้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเรามีจำนวนคนที่มากกว่าพวกเขา อย่าให้ระดับนิพพานทำให้พวกเจ้าต้องหวาดกลัวขนาดนั้นสิ มีข้ากับหลิงจือร่วมมือกัน พวกเจ้ามีอะไรจะต้องกลัวอีกงั้นหรอ จริงด้วย ในเมื่อพวกเรามีมากกว่าพวกมันแล้วทำไมเราจะต้องกลัวด้วยล่ะ พวกเราสูญเสียพวกพ้องไปตั้งหลายสิบคน เราจะยอมแพ้กลับไปง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง ถ้าพวกมันคิดจะหยุดพวกเรา พวกเราพร้อมที่จะสู้ตายกับพวกมัน สู้เว้ย ฮวาเฉิง แขนเฉวียงปิงของพวกเจ้าทรงพลังมากก็จริง แต่เจ้าคิดว่าจะกดขี่ข่มเหงพวกเราได้โดยง่ายอย่างนั้นหรอ หลิวหยวน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าหากสามารถรวบรวมคนพวกนี้เข้าด้วยกันแล้วจะสามารถต่อกรกับพวกข้าได้ อูโม่ เจ้ารออะไรอยู่งั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮวาเฟิง ข้าว่าแล้วลำพังแคว้นเฉวียงปิงของพวกเจ้าคงไม่ทำให้พวกมันหวาดกลัวได้หรอกนะ แคว้นระดับสูงอีกแคว้น จอมยุทธระดับนิพพานอีกคน แคว้นต้าอู อูโม่ พวกเขาปรากฏตัวจริงๆด้วยสินะ หลิวหยวน ตอนนี้เจ้าคิดจะเอายังไงกันล่ะ จะยอมถอยแต่โดยดี หรือจะเดินหน้าท้าทายพวกข้าต่อล่ะ เฮ้อ มันจบแล้ว พวกเราไม่มีทางที่จะต่อกรกับพวกเขาได้ พวกเขาแข็งแกร่งจนเกินไป เอาไงดี หลิวหยวน หากมีใครสักคนสามารถรับมือกับกอมยุทธขอบเขตนิพพานอีกคนได้แล้วก็ พวกเราก็น่าจะยังพอมีโอกาสอยู่ แม้แต่พวกเรายังต้องร่วมมือกันเพื่อรับมือกับจอมยุทธขุมพลังระดับนิพพานเลยนะ แล้วจะมีใครอีกที่สามารถรับมือกับจอมยุทธระดับนิพพานได้ เจ้ายังต้องการจะพึ่งพาเขาอยู่งั้นเหรอ นั่นพวกเขาสองคนกำลังมองหาใครอยู่งั้นเหรอ หรือว่าพวกเราจะมีผู้แข็งแกร่งมากอยู่อีกคน เขาเหรอ ไม่มีทางน่า ไอ้เจ้าพวกนั้นมันคิดจะทำอะไรของพวกมันกันน่ะ พวกมันคิดจะพึ่งพาเจ้าเด็กนั่นที่อยู่ขอบเขตระดับสำแดงเดชขั้นสูงสุดอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ช่างน่าแปลก ทำไมรู้สึกว่ากลิ่นอายของเด็กนั่นช่างคุ้นเคยมากนัก ช่างน่าสนใจซิจริงๆ อืม สายตาของทุกคนมองมาที่ข้าหมดเลย น้องหลินตงทุกคนล้วนมาจากเมืองหยางเฉิน ณ ตอนนี้หากพวกเราทุกคนสามารถร่วมมือกันได้แล้วก็ ก็อาจจะยังสามารถได้รับผลประโยชน์อยู่บ้างนะ เป็นไปได้ไหมว่าตราบใดที่หลินตงเคลื่อนไหวจะสามารถทำให้แคว้นระดับสูงสองแคว้นนั้นล่าถอยกลับไป เฮ้อ บ้าเอ้ย นี่ข้าแบกหน้าขอความช่วยเหลือจากหลินตงได้ยังไงกันเนี่ย แน่นอนว่าจุดประสงค์ของแคว้นระดับสูงทั้งสองแคว้นนั้น คือกุญแจปริศนาโบราณ การที่จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงกับพวกเขานั้นก็ต้องเป็นเรื่องยากเอาการ แต่หากสามารถช่วยให้คนของเมืองหยางเฉินเข้าไปที่หุบเขาเลยเหยียนได้ มันก็คงไม่เลวร้ายนัก ในเมื่อทุกคนจ้องมองมาที่ข้า ดูเหมือนว่าข้าจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะ ท่านทั้งสองเชื่อใจข้าหรือไม่ เจ้ามีแผนอย่างนั้นเหรอ เดิมพันกันสักตั้ง ข้ามีความมั่นใจห้าส่วนที่จะชนะ มาถึงขั้นนี้แล้วเป็นไงเป็นกันซี่ ในเมื่อน้องหลินตงพูดถึงขนาดนั้น งั้นพวกเรามาเดิมพันกันสักตั้ง เจ้าทั้งสองเป็นจอมยุทธผู้มีชื่อเสียงอย่างมาก แต่หากต้องการให้พวกเราชาวหยางเฉินยอมถอยและจากไปแต่โดยดีแล้วก็คงยากที่จะเป็นไปได้ เอางี้แล้วกัน มาเดิมพันกันสักหน่อยดีไหม เดิมพัน เจ้าคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติมากพอที่จะเดิมพันกับข้างั้นเหรอ ความแข็งแกร่งของพวกเจ้าทั้งสองนั้นมากมายก็จริง แต่เชื่อข้าเถอะ ต่อให้สุนัขจนตรอกก็สามารถกระโดดข้ามกำแพงสูงได้ กระต่ายก็แหวงกัดได้หากมันไร้ซึ่งหนทาง แม้ว่าพวกเจ้าจะเอาชนะพวกเราได้ แต่แน่นอนว่ามันจะต้องแลกด้วยสิ่งของที่มีค่า อีกอย่างไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ารอบๆหุบเขาเหลยเหยียนแห่งนี้จะมีแคว้นระดับศูนย์แคว้นอื่นอยู่อีกหรือไม่ หากพวกเจ้าต้องเสียกำลังรบของพวกเจ้าหน้าที่นี่ เกรงว่าจะไม่เป็นการดีต่อพวกเจ้าทั้งสองแคว้นแน่ เฮ้ย งั้นเจ้าจะเดิมพันกับพวกข้ายังไง ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกนะ หนึ่งในพวกเจ้าสองคนใครก็ได้ เข้ามายืนอยู่ในพื้นที่วงกลมนี่ รับการโจมตีของข้า หากเจ้ากระเด็นออกจากนอกพื้นที่วงกลมนี่ ถือว่าข้าชนะ ถ้าผลในทางตรงกันข้าม ถือว่าข้าเป็นฝ่ายแพ้ ว่ายังไงนะ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ นั่นขุมกำลังระดับนิพพานเลยนะเว้ย ขุมกำลังระดับสำแดงเดชขั้นสูงสุดอย่างเจ้าจะไปทำอะไรพวกเขาได้ บ้าไปแล้ว เจ้าเด็กนั่นเอาจริงเหรอเนี่ย ลูกพี่เป็นอะไรไปลูกพี่ ข้าข้าข้า ในเมื่อเขากล้าเดิมพันด้วยวิธีนี้ก็มีแต่ต้องเชื่อในตัวเขาล่ะนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นการเดิมพันที่น่าสนใจดีนี่ และสำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ